ไปนอนบ้านนอนยาย ยายหนาวมากก็เป็นโลดเป็นหนักซ้ำ
พี่
มื้อนั้นว่ามันสิได้วาง
บีบกัน
บัดนี้อยากไปหา หมอก็เลย แต่กี้เห็นว่าสิผ่าเนาะตั้งแต่มันเป็นนั่นใหม่ๆก็บ่อยากผ่าย้านมันเป็นหนักกว่าเก่าบัดนี้ผู้นั้นผู้นี้มาก็มา ว่าอั่น90 ปีเขาก็ผ่าบัดนี้เราก็อยากผ่าตัวนี้แต่ลูกหลานบ่อยากให้ผ่าแต่ผมน่ะบ่ได้ยาก หมอ มือหนึ่งก็ติดต่อไว้แล้ว ผ่าศรีนครินทร์เขาก็เอาเป็นแสนเดะ ก็ยอมจ่ายแต่ว่าละบัดนี้เบิ่งแล้ว คือเขาเอาก้อนออกบ่ได้ เขาผ่านี่คือเขาสิเจาะแต่คอให้หันใจซื่อ เออคือหมายความว่าเฮ็ดไปมันก็สิต้องรักษาเพิ่มอีกหรือว่าหมายถึง พิถีพิถันในการเนี่ยก็สิย้านติดเชื้อบ่เจาะคือเห็นในหนังบ่ที่เอาสายยางมาว่าพอให้หายใจได้ ก็เลยว่า บ่เฮ็ดดอก
อย่างเนาะบาด
จวดจาดตะเวน
เมื่อวานเนี่ยเดี๋ยวไม่ก็บูบขึ้นบูบลง
สาธุพุทธบูชามหาเตชะวันโตธัมมบูชามหาปัญโยสังฆบูชามหาโมคมโห พุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานัง
จะได้เห็นเธอนำไง
เมธัมมังปสิทธิเม
เสียบปลั๊กต้มแล้วก็โทรศัพท์ เสียบปลั๊กต้ม
กินข้าวในมื้อละคาบผมบัดนี้กินหิวคักๆมาบัดดึกเอายัดยาเพียดบ่ บัดนี้วินเบิดมื้อเบิดคืนเลยมื้อเช้า ขับรถ ซุมื้อนี้ก็บ่ถามเฮาที่ว่า สิขับ จั่งใด
บ่กล้าปลุกเนาะ
ออกไปตั้งแต่ก่อนผมลงมาคือกันเขาอยู่ก็สิให้เขาขับรถนะเพราะผมวินคือตามึนตาขึ้นจั่งซี้เป็นเครื่องมันเป็นขี้มูกแม่นบ่ยามเราสืบขี้มูกมันสิหูอื้อบัด หูอื้อมันสิวิน เซไปรถ บาดนี้ขับฮอดครึ่งทางบ่ไหวดอกแอนอรดีขับต่อ แต่ต่อเปลี่ยนกันอยู่กันนวลนั่นคือมันบ่ได้ง่วงเด้แต่ว่ามันวิน คือคันผมบ่หลับตาลงนี่คือฮากเลย โอ้ยจักว่าเป็นหยังเนาะ
ฟิลสวีท
เออ <laughs>
เนี่ยก็
ฟิวสวีท
Merry Christmas
สวีทแฮงโพดก็เลยวิน
Merry Christmas
Merry Christmas
สาธุนะโมตัสสะแก้วสามประการเป็นที่เพิงพันเตหมายเพิ่งเจ้าคุณแก้วทั้งสามขอให้เว้นมันให้เสียหนีหลีกขออย่าเนาอยู่ข้างคิงค่าสิ่งใดแน่ทอน
มันไม่ใช่วันคริสต์มาสนะมันเป็นวัน 14
เกศาผมเกตเก้าต่างดอกมาลาหัตถมือสิบนิ้วกะเลี้ยงดังเทียนสิงยามย่อมือนกกระดังเทียนตามไต้อันว่าตนโตคาให้เป็นพังดวงดอก
ว่าส บู
ขอให้เป็นดังน้ำมันไต่ข้าวนาให้หุ่งเฮืองแน่ทอนอาจาริเยเจ้าฝูงอาจารย์และนักปราชญ์ขอให้จำชื่อไว้เมื่อนาได้สั่งสอน ฝูงหมูวงศาพร้อมเสนาน้อยใหญ่ฝูงหมูสาวบ่าวพร้อมห้ามมาอยู่สะเทินคอยมีแต่ตั้งฟังเอาได้จำชื่อย่อมือแผ่ใส่เข่าหูเจ้าให้คอยฟัง ใจคิดต่อตั้งอย่าสะหำกะนิ่งเคียงตาอย่าเบียนบิดไหลใส่สายว่าหำน้อยอย่าในนั้นเมืองตันสมควรผู้ใครอ่าน หัวสิหลงบ้อนต่างไขคอสิโอกรอมพุทธังปิดอมธรรมังปิดอมสังฆังปิด
เสียงจักจัน
สารคามบ้านเจ้าของเด้อ
ข้าพเจ้าสิเล่าอ้อพระเจ้าอรหันตาอ้อศักดิ์สิทธิ์เชิญมาหาผู้ข้าเด้ออ้อครูบาเชิญลงมาเฝ้าอ้อพระพุทธเจ้ามันอยู่หอคำเชิญลงมาหาผู้ข้าเด้ออ้อครูบาเชิญลงมาเฝ้าอ้อพระพุทธเจ้า
จักจัน
เพิ่นอยู่หอคำเชิญลงมาหาผู้ข้าเด้ออ้อพระธรรมเพิ่นอยู่หอแก้วเชิญลงมาหาผู้ข้าเด้อ อ้อพระศรีรัตนตรัยแก้วผู้ข้าเฮียนแล้วขอมาติดผู้ข้าเด้อผู้ข้าลำใส่เน้นอย่าให้ผิดพลาด ผู้ขาลำใส่นักปราชญ์อย่าให้ผู้ขาลาลืมหลงผู้ขาลำใส่พระสงฆ์อย่าให้หลงความเว้าฝูงหนุ่มพอออกเฒ่าเขาก็เข้ามานั่งคอยฟังอมจิตตังมหาจิตตังชัยยาจิตตังขอให้เสียงลำผู้ขาดังปานเสียงระนาด ขอให้เสียงลำผู้ขาก้องธรรมาสประราชวังอมจิตตังมหาจิตตังมหา ชัยยาจิตตังขอให้เสียงลำผู้ขาดังปานเสียงระฆังในคลองให้คนโฮมปีพ้องลังเข้ามาหาผู้ขาเด้อผู้ขาลำใส่ไผ่ ไผ่ก็เสดน้ำตาผู้ขาลำใส่พญาพญากสะทกสะท้านคนเหมือนบ้านให้เขาแล่นมาห่มผู้เด้ออมนิยมมหานิยมสาวสนมลังไหลมาเฝ้าผู้เด้ออ้อพระพุทธเจ้า เฮียนแล้วคอยมาตีดคอยมาศักดิ์สิทธิ์น้ำอ้อผู้ขาสาวหักกุยสาวหักทั้งนายสาวหักทั้งขางปวดแกงวิ่งไปขอให้คนทั้งหลายหักทั้งจิตกูเด้อขอให้คนทั้งหลาย หักทั้งใจกูเด้อขอให้คนทั้งหลายหักทั้งแสงตาเหลียวไปดูพาดอ้อมหาอำนาจเชิญเขามาท่งกูเด้ออมสิทธิอมคงมาคงมาท่งสหับ สาธุสาธุสาธุลูกหลานขอย่อค่ายอ่อลูกขอย่อค่ายคำขอราธนาขอเชิญอ้อหลวงพ่อบุษราคำคุณศีลคุณธรรมคุณค่ายอ่อของหมอลำคุณค่ายธรรมของพระพุทธเจ้า คู่ผู้เริ่มต้นผู้บุกเบิกคู่พักลักจำคู่การร้องการล่ำคู่การแสดงคู่การดนตรีคู่การศิลปะให้เสด็จลงมาให้ลูกหลานได้มากราบไหว้สักการะบูชาเพื่อความเป็นมงคลสิริมงคลในมื้อนี้วันนี้ มาอยู่ทั้งเบื้องซ้ายเบื้องขวาเบื้องหน้าเบื้องหลังดลบันดาล ประทานพรอันประเสริฐให้เกิดแก่ลูกแก่หลาน ขออำนาจมหาอำนาจบุญบารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายดลบันดาลในการแสดงในมื้อนี้วันนี้มีประชาชนคนทั้งหลายหลั่งไหลมาเฝ้าเข้ามาชมการแสดงให้หลั่งไหลเข้ามา เป็นเส้นเป็นสายไผได้เห็นได้ฟังได้ยินแล้วให้เกิดความปิติยินดีความประทับจิตประทับใจ ให้มีความย่องความสรรเสริญ การแสดงในมื้อนี้วันนี้ ให้มีสง่าราศีมีอำนาจวาสนาบารมีเกิดเมตตามหานิยมแก่ผู้พบเห็นให้คนฮักคนหลงคนหลงคนไหล คนย่องคนนับหน้าถือตาสิบบันซาหาบันลืออย่าให้ขาดอย่าให้เขิน อย่าให้ของอย่าให้ค่าการแสดงมื้อนี้ให้ราบรื่นด้วยดีปราศจากอุบัติเหตุอุบัติภัยอุปสรรคอันตรายอันใดอย่ามากำกายเด้อสาธุ <coughs> ไหว้พระเด้อกราบ อิมินา สักกาเลนะ
สกาเลนะ
ตังพุทธังอภิปูชยามาอิมินาสกาเลนะตังธัมมังอภิปูชยามาอิมินาสกาเลนะตังสังฆังอภิปูชยามาอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ
ตังพุทธังอภิปูชยามะ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ
นะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ
สวาก
คาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหิติ
สุปฏิ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยาติทังจตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนโยปาหุนโยทักขินโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังบุญญาเขตังโลกัสสติ
เอสังบัน
เอสังพันเตสุจิราปารินิพุตัมปีตังภควันตังสรณังคัจฉามิธัมมัญจาภิกขุสังฆัญจาอุบาสกังอุบาสิกังมังสังโฆ กาเรตุวัชตะเกปานุเปตังสรณังกตังข้าแต่ท่านผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายขอถึงซึ่งคุณพระผู้มีพระภาคเจ้าแม้ปรินิพพานนานดีแล้วกับทั้งพระธรรมและพระอริยสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึกที่นับถือจะไม่ถือสิ่งอื่นขอให้ท่านผู้เจริญจงทรงจำไว้ว่าข้าพเจ้าทั้งหลายนี้ขอมอบกายถวายชีวิตฝากฝังไว้ในคุณพระพุทธศาสนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีวันนี้เป็นต้นตราบจนชั่วชีวิตของข้าพเจ้าทั้งหลายนี้แลรัตนตเยปมาเทนะทวารติเยนะกตังสัพพังอปราทังขมัตุโนพันเตสังเกปมาเทนะทวารติเยนะกตังสัพพังอปราทังขมัตุโนพันเตอาจาริเยปมาเทนะทวารติเยนะกตังสัพพังอปราทังขมัตุโนพันเตมาตาปิตเรปมาเทนะทวารติเยนะกตังสัพพังอปราทังขมัตุโนพันเตกรรมชั่วใดที่เป็นบาปอกุศลที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้ประมาทพลาดพลั้งได้ล่วงเกินในคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ในคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์สามีภรรยาปู่ย่าตายายเจ้ากรรมนายเวรและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตอยู่ในสถานที่แห่งนี้พระภูมิเจ้าที่พระแม่นางธรณีพระแม่คงคามหานาทีเจ้าบ้านผ่านเมืองเจ้าภูเจ้าผาเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าห้วยเจ้าหนองเจ้าคลองเจ้าบึงภูมิเทวดาลุกขาเทวดาอากาศเทวดาเทวดาฟ้าดินอินพรหมยมยักษ์พญานาคคนทันพญายมราชท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่นายวิทยาบาลพลังเหนือโลกเหนือจักรวาลหากข้าพเจ้าได้ล่วงเกินด้วยกายวาจาใจทั้งต่อหน้าและรับหลังจำได้ก็ดีจำไม่ได้ก็ดีทั้งที่มีเจตนาหรือหาเจตนาไม่ได้ขอให้ท่านผู้มีพระคุณที่เคารพนับถือดังกล่าวนามมาแล้วนั้นจงลุกกระทายหายกระโทษโปรดอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อไม่เป็นบาปเป็นเวรเป็นกรรมต่อไปอีกขอให้ความทุกข์โศกโรคภัยของเสนียดจันไรอันตรายใดๆอย่าให้มาพ้องพานขอแต่ความสุขความเจริญความมีโชคมีชัยจงเกิดจงมีแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายและครอบครัวของข้าพเจ้าทั้งหลายนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปตลอดกาลนานเทอญ
สัพเพสัตตา
สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราหุนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลย
อา
พยาปชาหุนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานิคาหุนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตนังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด
คนเป็นแต่มาเบิงหลายบุสารคาม
ระเบียบพยุโกสิ
ที่
เดี๋ยวพี่บันเนี่ย
หมอลำบ่ดีบ้านเจ้าของ
เออมาคือก่อนมา
<laughs>